ฝ่าบาทท่านบ้าไปแล้วเหรอ ใช่ ข้าบ้าไปแล้ว ทหาร ล้อมจวนราชเลขาเอาไว้ รับเสด็จพระมเหสีกลับวังเดี๋ยวนี้ ฮึ ช่างเถอะ ฝ่าบาทโตแล้ว ข้าสั่งสอนอะไรไม่ได้แล้วสินะ เสด็จแม่ อนุญาตเหรอพะยะค่ะ ฮึ ลูกขอบพระทัยเสด็จแม่พะยะค่ะ เสด็จพ่อ ไม่เป็นไร ข้าแค่ไปพบนาง เคอเอ๋อ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไป เล่อเถา รอข้าก่อน ข้าได้มอบร้านทั้งหมดของเจ้าเป็นชื่อคนที่ไว้ใจได้ ท่านวางใจได้เลย ขอบใจท่านมากหยวนหลิง อา ฉีเก๋อไปแล้ว นี่เจ้าจะหนีไปกับชายอีกคนอย่างนั้นเหรอ เล่อเถา เจ้าควรคิดถึงคำพูดที่ข้าพูดสักนิดไหม ฮึ เอ๊ะ นี่มัน เอ๊ะ อี้เหวียน ท่านเป็นบ้าอะไร ยังไม่ให้พวกเขาถอยออกไปอีก เจ้ากลับเข้าวังไปกับข้า ข้าจะให้พวกเขาถอยออกไป เอ๊ะ องค์หญิง ตอนนี้ฝ่าบาททรงโกรธมาก ท่านรับปากฝ่าบาทไปก่อนเถอะพะยะค่ะ ท่านจะดูถูกข้าเกินไปแล้วนะ ข้าไม่มีทางยอมแพ้ให้เจ้าหรอก ท่านยอมรับความจริงซะเถอะ อ๋อเหรอ ทหาร ข้ากลัวว่าหลังจากพระมเหสีเข้าวัง จะอยู่ในวังเพียงลำพังทำให้เหงา นำตัวท่านราชเลขากับฮูหยินเข้าวังไปด้วย และรับรองให้เป็นอย่างดี เอ๊ะ เอ๊ะ หากท่านกล้าแตะต้องท่านพ่อท่านแม่ของข้าแล้วก็ ข้าจะตายต่อหน้าท่านให้ดู เจ้านี่ช่างเหิมเกริมขึ้นทุกวันแล้วนะ กล้าเอาชีวิตเจ้ามาข่มขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เยี่ยม เยี่ยมมาก เอ๊ะ ฝ่าบาท เร็ว รีบช่วยฝ่าบาท